นะ มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวได้กินข้าว มาแล้วมาแล้วตอนบอกคนนะ อ๋ออีปู ตุดลงน้ำ
ทอดไข่
มันจะน้ำเหี่ยวเหี่ยวอ่ะ
อันนี้ยัง
ไส้กรอกหมูกับเนื้อ
ทอดไส้กรอก เป็นนะบ่ไส้กรอกก็เพราะว่ามันเป็น ผัดชา ตับไก่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินน้ำกันนะคะ อ้อยปูแซ่บๆเลยนี่ ไปใช้กันเบิดมื้อนี้ เขาเยอะบ่
จักทุ่มนี่เดึกอยู่
สิสองทุ่มมาเด้อ ผู้เทื่อกินแต่เว้นกว่านี้ มาเด้อจ้ามาเด้อกินกินกินมามา
กิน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 
มาเด้อค่ะแต่ยังกินข้าวแลงอากาศ เป็นจั่งใดมื้อนี้ มื้อเช้าหนาวอยู่เด้อ ใส่เสื้อแขนยาวไปเลย
พอดี หนาวจริงๆบ่มีลม
มื้อเช้ามีลมนำเนาะฝนก็ตก
มื้อเช้าฝนตกแน่นอนรุ่น
สวัสดีค่ะคุณดาวกินหยังปะอุลุงดาบ ข้าวแลงค่ะ อ๋อปู ไข่เจียว ผัดชาเครื่องในไก่ มาเด้อมาเด้อคุณดาวมากินนำกัน มื้อเช้าเนี่ย ลมหนาว ฝนตก ยังหลักไปหลังมาเสียงแอดแอดแอด ป้าหายไปไสคน หายไปไสคนหลับแล้วนะ
มันจะเข้ามา
สงสัยสวดมนต์อยู่บ่จ๊ะค่ะ
มันต้องสวดมนต์ก่อนกินข้าวตัวผู้นั้น ถ้าบ่ได้สวดมนต์กินบ่ได้กินข้าวบ่ได้ ต้องสวดมนต์ก่อน
เพิ่นแน่
มันต้องสวดมนต์ก่อนกินข้าว
แม่นบ่
นั่งดีๆแน่นั่งอาชาหลาย
เอาก็นั่งจั่งซี้ตั่ว
เออ
สวัสดีค่ะบ่าววีคนศรีสะเกษเสื้อแสบค่ะฝากช่องผมนำด้วยนะครับค่ะเดี๋ยวเขาไป กดติดตามให้นะคะ
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวไปเบิ่งนะคะว่าเฮ็ดหยังน้อ
ใบ
สวัสดีค่ะคุณนายเป็นตาแสบครับ
ครับใบชามันแก่หยังหรอ
ฮะ
ผักชา
ยังก่อ
มันแก่หยังชาใบชา
ใบยังก่อ
นี่ล่ะชานี่ล่ะใบหยัง
พัดชา กับใบ ใบยังก่อคุณชาย
แก่ลวกหยัง
จำไม่ได้ เป็นยังไงนอนลูกเต่ามาหาย เอาวงง บิดาว่าป้าทำนะทำมา <laughs> คุณนายว่าเป็นตาแซ่บครับ สวัสดีค่ะคุณนายสวัสดีค่ะคุณเฉลิมพรสวัสดีครับพร้อมหน้าพร้อมตา แม่นค่ะแซ่บแซ่บ น่าอร่อยครับมาเด้อมาเด้อป้าป่าทำมาทำหมอเนาะ เป็นสวดมนต์ก่อนนอนผู้มือตัว มันจะรับไปพร้อมบ่จ้ะ <laughs> หมูหมูคือเฮา
สวดมนต์ให้จบรับก่อน
นั่นแหละสิ นอนหลับเถอะอยากนอนหลับ
ลุงดาบหนาวเหรอ
อากาศเย็น อาบน้ำแล้วอากาศเย็น
ขนาดอาบน้ำแต่เว้นนั่นนี่ปะอูเป็นคนอาบน้ำเด้อ ทางนี้บ่3 ทุ่ม4 ทุ่มบ่อาบแต่ว่าทางนี้อาบตั้งแต่เลิกงาน ถ้าอาบบ่อาบเขาก็มาอาบน้ำไม่หนาว
หืม สามมื้ออาบน้ำเทื่อนึง
<laughs> ว่ามาแล้วตัวนะ
มามาเขาเจ้าถามหาอยู่นี่สวดมนต์แล้วหรอบ่
โอ้สวดแล้วแต่โดนตัว
เอฟซีถามหาอยู่
ใส่เขา
ฮะ
ไม่
เอาเขาใส่
ไม่เห็น
เขาอยู่
อืม
เทิบมันยังบ่เห็นไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวตา
คุณดาวว่ามีแซวเนาะ <laughs> โอ้ลุงธรรมะธรรมโมบ่เพิ่นว่า
ตรงนี้
ลุงดาบบ่ หัวถึงหมอนหลับเลย เพราะว่าลุงดาบมักใส่บาตร
ช่วงนี้
เ
อือหือ สิใหญ่แล้วบ่กระเทียมแม่ปลูก
ออ มือเขาก็เนี่ยไปปักไว้
ช่วงนี้
ตักไปแล้วเราเจอ
มันขึ้นอยู่ มันขึ้นไปแล้ว
ช่วงนี้บ่ได้ใส่บาตรครูบาบ่มา
เริ่มขึ้นแล้วจ้ะ
ครูบามีองค์เดียว
ครูบา
คือกินอะไรหรอกเนื้อกินเนี่ย กับเนื้อ
ครูบาเลยองค์เดียว
อ๋อผมพูด ตรงเดียวไปย่างซ้ายผมซ้ายหน่อยไปย่างมาข้างใน
บ่มีไสแน่ ก็เลยบ่ได้ใส่บาตร
ผมว่าเราไปเป็นสายเลย
อืม
มันขายเป็นล้านนะ
แล้วอยู่วัดไส แสงทองบ่
วัด แสงทองเหรอ
เขาไปทางไหนเลย
คือได้ครับเลย
แล้วก็น้ำใหม่เนี่ย แล้วบ่อย
แต่ว่าว่างอยู่
เรื่องยังไม่เสร็จเลยผมหมด
ยังมันสิพ่อสิบ่ใส่อีกอะ
หืม
พ่อเพิ่นสิบ่ใส่อีก
เนี่ย
เขาเจ้าใส่ว่าต้องตัว คนละแก่
มีการตักข้าวให้ยาย
ตัดมะเขา
ป้าคือบ่ตักให้ลุงหั้นน่ะ
โอ้ยไงพี่แห้งตากินเองแล้ว
เขาถามคือบ่ตักให้เจ้าใหญ่พอแรงตักกินเองได้แล้ว
อืม
ตอบให้ เพิ่นตอบให้แล้ว <laughs> บ่ตักให้ลุงเพราะว่าลุงสิกินหลาย <laughs> ตอบสะใจเพิ่นเนาะ <laughs> ถ้าตักให้ก็สิกินหลาย แล้วบ่ตักให้ดอก ไก่เก็บบ่ไก่
หืม
ไก่เก็บบ่เนาะ
ยัง
ไก่ตัวหนึ่ง เพิ่นต้องกินดีเนาะไก่ตัวหนึ่ง เพิ่นก็ ต้มจิ้มแจ่วบ่
เดี๋ยว
ขัวไก่ เนื้อเป็นตานิ่มเนาะ
ก็ต้ม ไก่หมู
กินกัน
ต้มกินต้ม
หืม
ต้มกินเที่ยว
ผมหมดตัวบอก
ทำแจ่วเปรี้ยว
อืม อยู่ตอนได้แต่ก่อนเคยไปนั่งขายของนำกัน ขายอยู่อัน
ยายคือกินข้าวบ่แซ่บเนาะเนาะ
แซ่บอยู่ค่ะแต่ว่า
ใช่เลยนะ
นอนตื่นเลย
นอนเขาก็ตื่น น้ำซักแมลง
เบอร์หั่งเขา ชอบ
อืม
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 ผมจมหิวข้าวอีกจัก หิวข้าวนอนบ่หลับไปอ่ะ
ข้าวเจ้ามันอ้วนเลย
อืม
มันข้าวเหนียว
กินโลด
อืม
บ่อ้วนหรอก
ข้าวเหนียว
กินพอประมาณ
อืมอืม
เอาอีกช้อนหนึ่งนาทีหนึ่ง
เฮ็ดอ้วน อ้วน
เขาบอกว่ากินกับมันบ่อ้วน มันจะใส่น้อบัดนี้เอาลงอย่าเกรงใจย่านย่าให้ย่าตักให้ล่ะ <laughs>
เอาเลยดิ เอาเลย
พอแล้ว
คือบ่หนาวเนาะทางนี้หนาวสุดๆเด้อค่ะ
อืม
จักองศาเนาะคุณดาวทางนี้21องศา 22 องศา
ก็เลยคือแล้ว ว่าหนาวที่สุด
หือ
ว่าหนาว
หนูว่าหนาวบ่
มันบ่แบบ
ทางนี้บ่หนาวแต่ว่าฝนตก
มันคือฝนตก
คืนฝนตกยามเช้าฝนตก ฝนตกบ่แห้ง ตก
สวัสดีค่ะพี่กนกพลโอ้ยบ่พ้อกันโดนผู้ไทยสงหนาว หนาวเด้อุบลหนาวคือกันบ่
แล้วหนาวหยุดหยุดอยู่
อืม
บ่หนาวปานใดแต่ว่าฝนตกอยู่ว่ะ
บ่หนาวปานใดมื้อ
ฝนตกลิ้นแน่หน่อยหนึ่ง
ฝนตกลิ้นแล้วก็ครึ้มเบิดมื้อค่ะมื้อนี้
ฝนตกห้ามคนสีขาว
คนตากข้าวหั่นติ มีคนยังตากข้าวอยู่ เห็นลงเฟซว่าเก็บข้าวนำก็บ่ทัน
ไปตากข้าวเทิงถนนเด้อ
เป็นหยัง
รถสิเหยียบ
เกิดอุบัติเหตุได้
เกิดอุบัติเหตุได้เห็นว่ามอไซค์ขี่ไป มันตากข้าวอยู่
จ้ะ
มอไซค์ล้มซ้ำ
ไปแซง
เสียค่าซ่อมรถให้เขาเดะ
อืมอีข้างมัน ข้างแหงสุด
โอ้ย
ตาบักพริกเนาะ
บักพริกหลายแต่ว่าบ้านที่ว่ารัด
มาแต่
เขากันตลาด
ทางมันร้อนมากหาดใหญ่นะทางนี้
เพื่อนหัวหน้าหนองยะล้านเข้าไปอืม
สุดที่ว่า
ฝนตกมาสีเขียวท่วมนะ
ตากเขาทั้งถนน
อืม
หาดใหญ่ฝนตก
แล้วก็เก็บ เก็บก็มันบ่ทันแห้งเขาก็เก็บไว้ทั้งถนนแล้วก็เขาเอาตั้งไว้
เป็นหยังไง
แต่ว่า มันรถบ่ค่อยหลายหรอกบ้านนอก
ตาข้าว ที่บ่ทันหลายปานนั้น
อืม
แม่นอยู่ที่ออกข่าวหั่นจ้ะ
อืม
ห่วย
รถเกิดอุบัติเหตุญ้อนอยู่เดะ
รถ ติด คันแล่นหมูไปบสลนี่ เข้า เปลือกนี่รถลื่นนี่
เนาะอืม
ตกถนนรถ
แม่น
มันบ่แดดช่วงนี้ได้ขึ้นนั่ง
ช่วงนั้น
ผิงแดดตอน
ช่วง ช่วงสามช่วงเพื่อ
อืม
จะไม่มือแดดมือบ่แดด ไอ้ยิ้มว่ามืออื่นจะสิแล้วได้ป่ามือวันจันทร์ก็บ่แล้วว่าซั่น
กินไปเลย โอ้ย
พี่ดาววะ
เอาสบู่สักก่อน
นามสกุลสุวรรณไทยแม่นอยู่บ้านใดน้อ อุทัยสงฆ์
สงบุรีรัมย์
มันเป็นสมได้ลำบ่
บุรีรัมย์
แล้วก็
อยู่บ้านไหนเพิ่นนะ
ของกินเรื่องอะไรเนาะ แต่ของ
ปลาแล้วก็อึด
หาเนาะ
ปลาขาวปลาหยังทุกที
อืม ที่สบายไม่ดี พัดยังเลยคือกัน
ปลาตับ
นี่อุ้ยไปจ้ะ บอกเขาเด้อกูคิดเด้
เออโอ้ยหมอเออ
นี่จะ ต่อ ขอต่อกระแตเจ้าเอามาเบิดตัว
เอาปั๊มมาบ่ฮะ ที่ปั๊มไม่บ่
เออพูดอยู่
ฮะ
อยู่ ศึกษาเถอะ
ปั๊มน้ำขึ้นมาบ่ ก็ปั๊มมาเดี๋ยวน้ำมันบ่มีหดสวน ต้นไม้ก็ตาย
อันก็มันจังได้
เสียบ เสียบใส่
มันของเขามันได้
ทอดสปริงเกอร์ มัน
ของเขาสักก่อน
ปกติมันสิมากัน สั่นสั่นหยังก็สั่นไม้จิ้มฟันเฮาถ่วงเพิ่นหลายสั่นป๊อกๆแป๊กๆอยู่ในคลิปเฮาว่าเพิ่นก็ซอย แม่นพี่น้องกับหมอกอบบ่เพิ่นน่ะหมอกอบได้น้อง
ก็ได้ก็ แล้วก็อัน มันอยู่กับคนกระทบกัน ไผซื้ออะไร ซื้อกอบนี่ล่ะ
นามสกุลสุวรรณค่ะ
นามสกุลหยัง
บ่มีมัน
เอ้าอยู่กับวันเด้ตอนนั้น
ส่วน
เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะลุงดาบอิ่มไปแล้ว
คน สีเกตนี่ บักแจ๊ก
เออ เออชื่อแจ๊ค ชื่อเกดเด้
ศรีสะเกษ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าอิ่มกันหมดแล้วบ๊ายบาย
เจ๊ก
เที่ยวพันมาเย่มาแล้วเกือบบ่ทัน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> อ่ะเด้อ
บ๊ายบายเพี่เอาพันเอ้ยกินเที่ยวพัน
เด้อไปเด้ ยายจนอิ่ม
มื้อวานยายก็ถามหาอยู่ว่าไปไส สงสัย
เขาบ่แล้ว
เกี่ยวข้าวบ่ทันแล้วเพิ่นว่า
สีเขาวัดแล้ว
แล้วบ่เขา
มีข้าวบ่ทันแล้ว
หน้าเราหลาย แค่นี้เนาะ
ไปขายแล้วบ่ล่ะข้าวขายแล้วเอิ้นแหน่เด้อ
ซื่อๆก็บ่
มัดข้าวอยู่ครับ <chuckles>
อื ม
คนขยันคนขยัน
ขยันเออน่ามันได้
อาซ้ำนี่เด้อคุณพี่เอาพันธ์เด้อทุกคนนะคะ FC ทุกท่านนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
มันเขานี่ บ่ บ่ได้จ้างรถสีเขา บ่ได้จ้างรถสีเขา